ถ้าเจอ indeed in fact in other words ในข้อเดียวกัน เราต้องทำยังไง ตัวเชื่อมประเภทการเน้นย้ำความหมาย หรือที่เรียกว่าประเภทที่เป็น emphasis เนี่ย ใน SAT อ่ะมันก็จะมีตัวหลักๆ ก็คือพวก indeed in fact in other words ตัว indeed อ่ะกับ in fact อ่ะค่อนข้างคล้ายกัน ก็คือเป็นการที่ใส่ข้อเท็จจริง หรือว่าเป็นการแก้ไขความเข้าใจผิด อย่างเช่นว่า ฉันนึกว่าเธอล้อเล่น in fact อ้าวเธอพูดจริงนี่อีกตัวหนึ่งก็คือ in other words in other words อ่ะจะไม่เหมือน indeed in fact ตรงที่ว่า in other words อ่ะมันไม่มีการเพิ่มข้อเท็จจริงอะไรลงไป แต่ว่า in other words อ่ะมันจะเป็นการ restate คำเดิม อย่างเช่น ถ้าพูดว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลย แล้วก็ใช้คำว่า in other words คือเศรษฐกิจไม่โตเลย หรือเศรษฐกิจโตช้าอย่างเงี้ย มันก็คือเรื่องเดิม ไม่ได้ใส่เนื้อหาอะไรที่เป็นการย้ำความหมายเข้าไปอีก พี่จะยกตัวอย่างโจทย์เขาพูดถึงเหมือนเป็นนักประพันธ์คนหนึ่งที่ชื่อว่าเฮนรี่เจมส์เนี่ยเขาเน้นว่าเขาอะ live in a world of the second thoughts เหมือนเขาจะชอบสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นผลงานที่พูดทบทวนพูดซ้ำคิดซ้ำอ่ะแล้วเขาก็ขยายความว่าเขาเนี่ยจะปรับแต่งพวกนวนิยายของเขาอะหลังจากที่เขามี initial publication ก็คือตีพิมพ์เริ่มต้นหรือครั้งแรกไปแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาก็ขัดแย้งเขาขัดแย้งว่า however นะเขาพูดถึงความแตกต่าง ความแตกต่างของ edition ที่เขาแต่งอะระหว่างปี 1881 กับปี 1908อะ are extreme คือแตกต่างกันมาก แล้วทีนี้มาดูตัวที่เขาจะให้เราเสริมไปนะคะ some critics คือพวกนักวิจารณ์อะเขาก็ยอมรับว่างานเขียน 2 edition เนี้ยมันแตกต่างกันหมดเลยอะ altogether คือแบบแตกต่างกันจริงๆแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นถ้าที่ฟังมามันจะมีคำว่าแตกต่าง แตกต่างย้ำไปอีกอ่ะดังนั้นเนี่ย choice เนี่ยไม่ควรที่จะเป็น contrast หรือว่าเป็นแบบแนวขัดแย้งหรอกเนาะ มันก็เราก็จะไม่เลือกข้อ A แล้วก็ข้อ C แต่ทีเนี้ยในตัวโจทย์อะมันมีคำว่า in fact กับ in other words คำว่า in fact อะเป็นการเพิ่มข้อเท็จจริงเข้าไป กับอีกอันนึง in other words ก็คือพูดว่ามันแตกต่างแตกต่าง ถ้าเราดูนะคะ คนที่พูดถึงความแตกต่างในท่อนสีชมพูอะเป็นคนที่เป็น biographer อ่ะแต่พอคนที่บอกว่ามันแตกต่างอีกท่อนที่เป็นสีเขียวอะคือ some critic เพราะฉะนั้นมันคือคนละคนกัน แปลว่าเขาเพิ่มข้อเท็จจริงเข้าไปค่ะ ข้อที่ถูกต้องอะคือข้อ B boy เห็นไหมคะว่าถึงมันจะเป็นประเภทคำที่มันเป็นตัวเชื่อม emphasis เหมือนกันอะแต่มันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่เราจะต้องโฟกัสอ่ะน้องๆ ลองไปฝึกดูนะคะ สู้ๆ ค่ะ